กราบสวัสดี เอฟ ซี ที่รักทุกท่าน ผมอาจารย์วูดดี้ วันนี้มีเวลาก็ได้มาพูดคุย มาทักทายมาให้ความรู้มาให้กำลังใจ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่อยู่ทางบ้านและที่อยู่ทั่วโลก มีหลายข้อความ ทักมาหาอาจารย์สวัสดีครับอาจารย์ผมกำลังจะตกงานสวัสดีครับอาจารย์ เห็นอาชีพนี้แล้ว ไม่เคยทำมาก่อนอยากเป็น ยินดีต้อนรับครับกับอาชีพการเพาะถั่วงอกเป็นอาชีพที่ยั่งยืนเป็นนายของตัวเองมีรายได้มั่นคง ขอให้ท่านมีความจริงใจมีความตั้งใจมีความอดทน ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ วันหนึ่งถ้าเกิดท่านสามารถเพาะถั่วงอกได้วันละหนึ่งร้อยโลเอาแค่หนึ่งร้อยโลไม่ต้องเยอะนะครับส่งตรง Delivery ร้านก๋วยเตี๋ยว ผัดไทยหอยทอดทั่วๆไปร้านขนมจีนวันละหนึ่งร้อยโลขายกิโลละยี่สิบบาท นะครับ ก็จะมีเงินเข้ากระเป๋าทุกเช้าเช้าละ สองพัน บาทหักค่าใช้จ่ายแล้วท่านจะมีโดยคร่าวๆนะครับ ท่านมีมีเงินเก็บแน่นอนเดือนละ สามหมื่น บาทหลังจากที่ท่านทาน อิ่มหนำสำราญมีเงินใส่กระเป๋าให้ลูกไปโรงเรียนแล้ว แต่ถ้าท่านทำได้วันละสองร้อยโลตามสเต็ป ภายในสามเดือนภายในสี่เดือน นะครับท่านจะมี รายได้นะครับรายได้เก็บแน่นอนเดือนละ หกหมื่น เจ็ดหมื่น บาทผมไม่ได้โม้ผมไม่ได้พูดเล่นนะครับ เป็นรายได้ที่มั่นคงแน่นอน แต่ขอให้มีความอดทนตั้งใจ นะครับ ก็ยินดียินดีให้คำปรึกษา ยินดีให้ความรู้โดยไม่มีการปิดกั้น นะครับ สำหรับวันนี้ผม จะพาท่านไปที่จังหวัดราชบุรีอำเภอดำเนินสะดวก ไปหาความรู้เบื้องต้นจากคนที่เพิ่งเริ่มต้น จากศูนย์ มีเด็กหนุ่มคนหนึ่ง ปรึกษากับผมว่าอาจารย์ครับผมมั่นใจแล้วว่าวิชาของอาจารย์ ผมสามารถทำเงินเลี้ยงครอบครัวได้แน่นอน ก็เลยสั่งของกับผมมาเป็นกระบะ บอกว่าในจำนวน ที่เพาะได้วันละหนึ่งร้อยโล ผมก็ได้ทำการจัดเตรียม อุปกรณ์ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเมล็ดถั่วไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนปุ๋ยต่างๆพร้อมที่จะเดินทางไปพบกับ เด็กวัยรุ่นสร้างตัวท่านหนึ่งนะครับยังไม่เคยเพาะถั่วงอกเขาเริ่มต้นอย่างไร ผมจึงอยากจะพาท่านไปหาความรู้ นะครับซึ่งวันนี้ไม่มีการเพาะถั่วงอกแต่เป็นความรู้จากการเริ่มต้น น้องเขาเริ่มต้นอย่างไรตั้งใจแบบไหน นะครับมีโรง โรงโรงคอกวัว นะครับคอกไก่ นะครับดัดแปลง ทำความสะอาดแล้วก็เชิญผมให้ไปตรวจให้ดูหน่อยว่าสามารถทำได้ไหม เดี๋ยวเราไปหาความรู้จากการเริ่มต้นจากศูนย์ พร้อมๆกัน ไปที่อำเภอดำเนินสะดวกครับครับเอาเอาลงได้เลยครับมี
อ๋อไปไปทำไป
มีกระบะทั้งหมด สามสิบเจ็ดใบ
เฮ้ยมามาอีกแล้วอ่ะ
นะครับกระบะสามสิบเจ็ดใบ
ไปไหม วางได้
แล้วก็ชุดฮอร์โมน
ขึ้นเร็ว
ครับชุดฮอร์โมนชุดหนึ่ง
เอาอีกเอาอีก
สารส้มแล้วก็ถั่วกระสอบหนึ่งนะครับ
โลโล เอาอีกขวางเข้ามา เบาย่อง
ได้ป่ะ
ไปดิไป
เฮ้ยให้ดีนะ
เฮ้ยตกมันก็ไม่เต้งวะเป็นพลาสติก
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับน้องไม้
ครับ
อันนี้คือน้องไม้พานุพงศ์นะครับผมก็ได้นำผมได้นำกระบะแล้วก็อุปกรณ์จะมีชุดตองเจ็ดทั้งหมดแล้วเมล็ดถั่ว
ครับผม
นะครับมาให้กับ น้องไม้ที่อำเภอดำเนินสะดวกสถานที่แห่งนี้แหละครับที่ที่เราจะใช้
ใช่ครับมีก็ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆก่อนนะครับ
อ๋อครับครับ
ทำที่เราทำได้ก่อน
แต่ดูแล้วอากาศดีนะครับ
<laughs> ครับผม
อากาศดีตรงนี้เป็นข้อกไก่เหรอครับ
ตอนนี้เป็นข้อไก่เก่าครับเพราะว่าเมื่อก่อนเลี้ยงไก่ชนครับ
อ๋อเลี้ยงไก่ชน
เลี้ยงไก่ชนอ่า ไก่ชนแล้วก็ทีนี้งานไม่ดีก็เลยต้องกลับมาอยู่อยู่บ้าน
อ๋อครับผม
อยู่บ้านมาทำธุรกิจอยู่ที่บ้านเมื่อก่อนวิ่งรถ เอ่อของ ซี เจ ครับ
อ๋อครับผมแล้ว นึกยังไงมาจะมาเพาะถั่วงอก
ก็ก็ดูว่าหา สิ่งอยากจะทำเนี่ยนะครับก็เลย
เอ่อมาลงตัว
ไปดูใน YouTube
ครับ
ไปเจอก็ค้นหาผักจะปลูกนู่นปลูกนี่ไปเรื่อยๆทีนี้ไปเจอถั่วงอกของอาจารย์
อ๋อไปเจอถั่วงอกเทวดา
ก็คิดว่ามัน โอเคที่สุดแล้ววิธีการทำ ระบบน้ำอะไรดีที่สุดแล้วก็เลยตัดสินใจ
ครับ ตัดสินใจแล้ว <laughs> ครับผม
ก็ ได้เดือนเหมือนกัน
เออครับก็
สุดท้ายก็เอาจนได้
อ๋อดีดีก็
<laughs> ครับ
ตกลงทดลองของจริงเลยเป็นเอาระบบกระบะเลยใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อโอเคก็นี่คือ อ่าอย่าง น้องไม้เขาเตรียมไว้นะครับจะจะมีถังน้ำ นี่ถังน้ำเตรียมไว้เรียบร้อยพื้นที่ตรงนี้เป็น เป็นข้อกไก่นะครับเป็นข้อกไก่เป็นข้อกไก่ชน
ไก่ไข่ด้วยไก่ชนด้วย
อ๋อไก่ชนด้วยนี่ก็เป็น บ่อปูน บ่อปูนนี้เราเตรียมมาสำหรับอ่า ทดลองล้างก่อนใช่ไหมครับ
ทดลองก่อน
ทดลองก่อนเนาะให้ให้ได้ผลยังไงแล้วก็
ถ้าดีมี ได้ผลปุ๊บแล้วถึงจะเปลี่ยน
อ่าเราค่อยค่อยค่อยเปลี่ยนแปลงอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
อืมโอเคครับด้านข้างนี้ก็เป็น สวนฝรั่ง
ฝรั่งตัวนี้ราคาแพงด้วย
<laughs> ใช่ โอ้ลมลื่นครับลมลื่นลมลื่น
ตอนนี้ โลหนึ่งสามสิบกว่าครับตอนนี้
ครับ
ฝรั่ง
แล้ว น้องไมค์คิดจะได้อยากจะได้สักประมาณกี่กิโลต่อวัน
เอ่อแรกๆช่วงแรกๆผมว่าสักห้าสิบโลให้ได้ขายได้ยืนยืนก่อนเลยห้าสิบโลกำลังดี
นะ เอาเอาเอาห้าสิบโลแล้วก็
แล้วถ้าเพิ่ม
ขยับขึ้นทีละห้าสิบห้าสิบเป็นร้อยร้อยห้าสิบ
อ่าเป็นเท่าเท่าตัวไปเรื่อยอย่างนี้ผมว่าดีขึ้น
ครับครับครับ อ๋อโอเคครับเดี๋ยว โอเควันนี้ผมได้มาถึงสถานที่แห่งนี้ สิ่งที่เรานำเสนอวันนี้ก็คือรูปแบบของการเริ่มต้นนะครับ ก็จะมีถังน้ำ นะครับ
แปลนได้ขึ้นไปได้
อ๋อนี่ปั๊มก็ซื้อมาใหม่เลย
ครับผม
โอเคเดี๋ยวผมดูสเปคให้นะ นะครับ
ตามผมดูตาม <coughs> อาจารย์เป๊ะเลย
เป๊ะเลยใช่ไหมครับ
ครับเอ่อน้ำก็เอ่อระบบยังไงผมดูเป๊ะเลย
ครับ speed สองพันแปดร้อยห้าสิบ อืมโอ้นี้ดีครับ หกร้อยลิตร ต่อนาทีก็ถือว่าใช้ได้นะครับ
ครับ
ปั๊มขนาดสองแรง ขนาดสองแรงท่อเข้าท่อออกสองนิ้วนี่ครับประมาณนี้เริ่มต้นใหม่ต้องเป็นแบบนี้ครับถ้าเป็นแบบนี้เราจะประสบความสำเร็จเร็ว นะครับถังน้ำ แล้วก็หาในส่วนที่เรามีก่อน เดี๋ยวค่อยปรับเปลี่ยนนะครับ
เปลี่ยนไปเรื่อย
พื้นที่แห่งนี้ใช่ไหมครับที่ที่เราจะทำ
ครับผม
เอออันนี้ใหม่ๆเลยนะครับอันนี้ขอนำเสนอเป็นตัวอย่างให้กับ เอฟ ซี เรานะครับ ดัดแปลงตรง
นี่พื้นนี่ก็เทเองเลย
เทเองทำเองหมดเลย
เทเองเลย
อ๋อ
กระบะแตกไปลูกเนี่ย <laughs> ว่าไม่เป็นเลยก็เทเลยครับ
<laughs> เนี่ยครับก็เป็นข้อไก่กว้างประมาณสามประมาณกว้างสามเมตร
ยาวประมาณหก
ยาวประมาณหกเมตรอ่าประมาณหกเมตรนะครับ
หกเจ็ดเมตร
พื้นที่ตรงนี้นะครับมุงหลังคาตรงนี้ใช้ได้ เราก็ดัดแปลง
ดัดแปลงมาก่อน
นะครับ คือการการที่เราทำเป็นระบบกระบะเนี่ย เราไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทำให้มันมืดนะครับ
อืมเพราะมันมืด
เอาเอาแค่เนี่ยเย็นสบายดียิ่งต่อไปก็จะเป็นฤดูร้อน อย่างเงี้ยดีเลยครับหาสแลนครับดีแล้วหาสแลนช่วงเช้า
อืม ดีแล้ว
ฝั่งนี้ทางทิศตะวันออกเนาะช่วงเช้ามีแดดเราก็
อ่าครับ อ่อน
อ่อนๆเราก็ทำการปิดด้วยสแลนสักประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์
ๆครับผม
นะครับ
ก็ตอนเที่ยงตอนบ่ายคือจะไม่มีเลย
โอเคโอเค
เพราะตรงนู้นบังหมดแล้ว
โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็จะให้คำแนะนำ ในการดำเนินการนะ
ครับ
โอเคครับ ครับโอเคนี่กระบะก็ขนเข้ามาเรียบร้อย
ไม่ได้ไม่ได้
แล้วนะ
ตัดเขาแรก
นี่ข่าวแรกนะเนี่ย
น่าจะเป็นสิบตัน
ถ้าถ้าได้
<laughs>
เราตัดเดือนหนึ่งระดับยี่สิบตัน
หนักๆสิบตันเลย
เหรอ
แค่เดือน
กิมจูใช่ไหม
เป็นครับผมเข้าโรงงาน
นี่ครับรูปรูปแบบจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็คือหมายถึงว่าถ้าเกิดหนึ่งแถวเนี่ยมันจะมีอยู่หกกระบะ กระบะด้านบนนี้
ปล่อยว่าง
ปล่อยว่างนะครับเหมือนกับเป็นฝักบัวใหญ่เพื่อที่จะรองรับน้ำให้น้ำกระจาย
เอาไว้อีกทีหนึ่ง
นะครับจะได้หนึ่งแถวนี้จะแถวละหนึ่งร้อยกิโล
อืม
หนึ่งร้อยกิโลนะครับเราจะปลูกทั้งหมดสี่แค่สี่แถว แล้วก็จะมีกระบะหมุนเวียนอยู่สองชุด นะครับกระบะกระบะนี้จะทำการหมุนเวียน ถ้าออกวันละร้อย ออกวันละร้อยละร้อยเนี่ยมันจะใช้แค่สี่แถว ชั่วโมงสองนาที
อันนี้
ครับต่อไปวงรอบที่เก้าโอเคครับก็เหมือนเดิมครับวงรอบที่เก้าก็เป็นสิบ
เป็น สิบ
สิบนาฬิกา ครับวงรอบที่เก้าก็เป็นสิบนาฬิกานะครับแล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งเป็นออฟ นะครับก็เป็นสิบนาฬิกาสองนาที ครับสิบนาฬิกาสองนาทีโอเคครับถ้าเกิดสมมุติว่าเราทำระบบเสร็จเรียบร้อยนะครับระบบน้ำต่อเรียบร้อย
ครับผม
เสร็จหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ติดต่อไปที่อาจารย์วุฒิเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการปลูก
ครับ
และก็จะ ก็จะเช็คให้ว่าเราทำถูกต้องไหมนะครับหลังจากระบบน้ำเสร็จระบบน้ำระบบไฟเสร็จทำเมื่อเรียบร้อยวิธีปลูกยังไงเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
นะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้
ครับสวัสดีครับ
ครับเดี๋ยวสำเร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมาทำการบันทึกอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
ขอบคุณสำหรับวันนี้ครับขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ